สวัสดีครับ ผมเอฟ ธนาธิปนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ พระเนื้อชิน ตะกั่ว 25 พุทธศตวรรษนะครับ เป็นปี 2500 นะครับ ปี 2500 เป็นพระที่มีราคาที่ยังไม่สูงมากนะครับ สามารถเก็บสะสมหรือเช่าหาได้นะครับ เป็นพระที่สร้างเยอะ ราคาหลักการสร้างก็ 2 ล้านกว่านะครับนะ 2 ล้านกว่าองค์นะครับ เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ นะครับ เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ มีเกจิมากมายในยุคนั้นนะครับนะ 108 องค์นะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับ เป็นพิมพ์ พระศกจุดนะครับ หรือว่าเรียกว่าบล็อกพระศกจุดนะครับ 1 ใน 18 บล็อกนะครับ ตอนนี้เขาแยกได้ทั้งหมด 18 บล็อกนะครับ 1 ใน 18 บล็อกนะครับ อันนี้เป็นบล็อกพระศกจุดนะครับเดี๋ยวมาให้ดูเลยนะครับ ว่าสามารถดูตรงไหนเรียกพระศกจุดนะครับ เรียกว่าบล็อกพระศกจุดนะครับ นี่นะครับ ตำหนิแรกนะครับตำหนิแรกนะครับ ตำหนิแรกที่เรียกว่าบล็อกพระศกจุดนะครับ ตำหนิแรกดูตรงนี้นะครับ เม็ดพระศกจุดตรงนี้นะครับ จะอยู่ต่ำลงมานะครับ จากแถวแรกของเม็ดพระศกจุดนะครับ ของแถวแรกนะครับ จะอยู่ต่ำลงมาโดดลงมานะครับออกจากเพื่อนนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้อาจจะโดนไปหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ต้องมีนะครับ นี่นะครับ นี่นะเม็ดกลมๆคมๆนะครับ เดี๋ยวดูองค์อื่นนะครับ เดี๋ยว เทียบองค์อื่นนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ หลักๆเลยที่เขาเรียกว่าบล็อกพระศกจุดดูจากตรงนี้นะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ เม็ดพระศกตรงนี้นะครับนะ นี่นะครับเดี๋ยวเทียบให้ชมนะครับ เห็นไหมฮะขนาดสึกๆก็ยังเห็นนะครับ สึกๆก็ยังเห็นนะครับ นี่นะครับ สึกๆก็ยังเห็นนะครับ ว่าเป็นบล็อกพระศกจุดนะครับ นี่นะครับนะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะส่องลงกล้องให้ชมคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ เม็ดนี้นะครับ เม็ดคมๆตรงนี้นะครับ โอเคนี่นะครับเขาถึงเรียกว่าบล็อกพระศกจุดนะครับตำหนิที่2ของบล็อกนี้นะครับตำหนิจุดที่2นะครับว่าดูตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเซอร์ไม่ชมให้ชมก่อนนะครับ นี่เห็นไหมฮะ จะมี2เส้นนะครับ จะมี2เส้นตรงนี้นะครับ ข้างเอวนะครับ2เส้นคมๆเห็นไหมฮะ ข้างเอวตรงนี้ครับ2เส้นวิ่งออกไปนะครับ วิ่งออกไปทางแขนนะครับ นี่นะครับ2เส้นนะครับเดี๋ยวส่องให้ชมนะครับ เห็นไหมฮะเห็นสองเส้นไหมครับ นี่นะครับสองเส้นนี้นะครับสองเส้นนี้นะครับ สองเส้นคมๆนะครับอ่ะดูองค์อื่นนะครับองค์อื่นก็จะมีนะครับมีทุกองค์นะครับของบล็อกพระศกจุดนะครับ มีทุกองค์นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับมีทุกองค์นะครับ เส้นคมๆสองเส้นนะครับ มีทุกองค์นะครับ มีทุกองค์นะครับ โอเคมีทุกองค์นะครับอ่ะตำหนิต่อไปนะครับ ดูที่ปลายสังคตินะครับ ปลายสังคติของแต่ละพิมพ์แต่ละบล็อกก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ปลายสังคตินะครับปลายสังคติตรงไหนตรงนี้นะครับ นี่นะ ปลายตรงนี้นะครับแต่ละบล็อกแต่ละพิมพ์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมเอาตัวอย่างพิมพ์สังคติจุดนะครับ เป็นอีกหนึ่งบล็อกใน18พิมพ์นะครับเป็นอีกหนึ่งบล็อกใน18พิมพ์นะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ปลายสังคติตรงนี้นะครับจะมนๆนะถ้าเป็นพิมพ์พระศกจุดนะครับจะมนๆนะครับถ้าเป็นพิมพ์อื่นหรือพิมพ์สังคติจุดอย่างในองค์นี้นะครับ จะเป็นรอยเส้นเห็นไหมครับเส้นขนาดกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน บล็อกสังคติจุดองค์นี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็นคลิปหน้าให้ดูนะครับว่าเขาดูตรงจุดตรงไหนบ้างถึงเรียกสังคติจุด มีตำหนิตรงไหนบ้างให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นพิมพ์พระศกจุดบล็อกพระศกจุดนะครับ จะเหมือนกันนะครับมนมน มนมนเหมือนกันนะครับมนมนเหมือนกัน นี่นะครับมนมนเหมือนกัน เหมือนกันทุกเหรียญนะครับเหมือนกันทุกเหรียญนะครับถ้าเป็นบล็อกเดียวกันนะ เห็นไหมฮะองค์นี้ก็เหมือนกัน จุดต่อไปนะครับจุดต่อไปดูที่ใบหน้าได้นะครับใบหน้าของแต่ละบล็อกก็จะ คล้ายๆกันนะครับแต่ก็จะไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะครับใบหน้าของแต่ละบล็อกนะครับ ผมให้ดูบล็อกเข็มแล้วกันนะ บล็อกเข็มอันนี้เป็นเข็มนะครับเห็นไหมครับหน้าท่านจะคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันแต่ก็ไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะครับ หน้าองค์นี้ถ้าจากความรู้สึกคนที่เขาเชี่ยวชาญหรือคนที่ดูบ่อยๆได้จับพายเยอะนะครับองค์นี้ก็จะหวานๆกว่าเห็นไหมฮะ ของบล็อกพระศกจุดจะหวานๆกว่านะครับถ้าเป็นเข็มหน้าเขาก็จะหล่อๆคมๆหนุ่มๆหน่อยนะครับ ก็สามารถดูใบหน้าได้นะครับดูใบหน้าได้บล็อกนะครับ ถ้าชำนาญก็สามารถดูใบหน้าได้นะครับต่อไปดูที่มือครับ มือบริเวณนี้นะฮะ บริเวณมือของอันนี้นะครับนี่นะ บริเวณมือนะครับตรงนี้เลยนะครับแต่ละบล็อกแต่ละพิมพ์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่บางบล็อกบางพิมพ์ก็คล้ายๆกันนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ สังคตินะครับ เห็นไหมครับพิมพ์สังคติ กับพิมพ์พระศกจุดอันนี้พระศกจุดสังคติจุดมือก็จะไม่เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันนะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เข็มนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมเอาอีกองค์ให้ชมนะองค์นี้พอดีมันสึกไปหน่อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะคมชัดหน่อยนะครับเห็นไหมครับมือจะไม่เหมือนกันนะฮะ เห็นไหมครับมือจะไม่เหมือนกัน นี่ มือจะไม่เหมือนกันนะครับ มือจะไม่เหมือนกัน นี่ก็สามารถดูพิมพ์ได้นะครับดูพิมพ์ได้อีกจุดหนึ่งนะครับ หน้าตาคล้ายๆกันแต่ก็ไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นบล็อกเข็มนะครับก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมก็จะมาลงรายละเอียดบล็อกเข็มให้ดูนะครับเป็นคลิปถัดไปนะอันนี้เป็นบล็อกพระศกจุดก่อนนะครับ โอเคนะครับ ด้านหน้าตำหนิก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูธรรมชาติพระนะครับว่าธรรมชาติพระแท้เป็นยังไงนะครับ อย่างแรกเห็นไหมฮะจะมีคราบ ผิวเคลือบเนี่ยฮะ คราบผิวเคลือบ ถ้าเกิดจากการเวลาเขาก็จะแห้งแบบนี้นะครับทำไมดูเหมือนลายนิ้วมือก็อย่างนี้ครับจับบ่อยๆนะครับจับบ่อยๆผิวก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นลายเคลือบอันนี้ถ้าพระเดิมๆก็จะดูง่ายเลยนะครับถ้ามีแบบนี้ก็จะดูง่ายนะครับ ดูง่ายนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ดูตามทรงตามซอกนะครับมีฝุ่นเกาะนะครับถ้าเป็นพระเดิมๆดูง่ายนะครับเห็นไหมฮะ จะมีพวกคราบฟงคราบฝุ่น เห็นไหมครับมีพวกคราบฝุ่นเกาะทั่วองค์นะครับตามทรงตามซอกมีหมดนะฮะ ตามทรงตามซอกมีหมดเลยนะครับนี่นะครับ ต่อไปดูเส้นรัศมีนะครับ เส้นรัศมีของเหรียญนะครับเกิดจากการปั๊มการกระแทกนะครับ ก็สามารถดูพระแท้ได้นะครับ เส้นรัศมีจะเป็นมิติเส้นรัศมีจะวิ่งนะครับวิ่งกระจายออกรอบองค์ทั่วองค์พระนะครับ ดูผิวคร่าวๆก่อนนะครับ ดูผิวนะครับ เห็นไหมฮะ เส้นเห็นเส้นไหมครับ เห็นเส้นรัศมีไหมครับ เส้นเล็กๆนะครับเส้นเล็กๆคมๆวิ่งกระจายทั่วองค์นะครับ ส่องทางไหนก็มีนะครับส่องทางไหนก็มีนะ เห็นไหมฮะ วิ่งกระจายทั่วองค์เลย นี่นะครับ ทั่วองค์เลยนะครับสวยงามนะครับเป็นมิตินะครับเป็นมิติเห็นไหมครับเป็นแอ่งกระทะเห็นไหมครับสวยๆนะครับ เป็นแอ่งกระทะสวยๆนะ คมชัดนะครับตามทรงตามซอกคมชัดนะครับ ปั๊มคมชัดนะครับปั๊มคมชัด ถ้าดูแบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับนี่ พลิกตะแคงดูก็จะสวยงามนะครับสบายตานะครับ พลิกดูก็จะสวยงามสบายตานะครับ โอเคด้านหน้า ต่อไปพลิกด้านหลังครับพลิกด้านหลัง ด้านหลังตัวยันบล็อกเนี่ยครับก็จะมีหลายบล็อกนะครับ ยันมีหลายบล็อกนะครับมีทั้งหมด 3-4 บล็อกตอนนี้นะครับ มีทั้งหมด 3-4 บล็อกนะครับวันนี้ก็นำมาให้ดูแค่2บล็อกนะครับ เพราะมีแค่2บล็อกเห็นไหมฮะ ความแตกต่างมีอยู่นะครับความแตกต่างมีอยู่นะ อันนี้จะขยื่นขยื่นหน่อยนะครับบล็อกเห็นไหมฮะ ต่อไปดูธรรมชาติพระนะครับ อันนี้ก็สามารถดูพระแท้ได้นะครับคือเส้นเสี้ยนนะครับที่เขาเรียกว่าเส้นเสี้ยนนะครับในร่องยันนะครับ ถ้าไม่ลงกล้องก็จะเห็นคมชัดนะครับบางองค์ก็จะมีน้อยมีมากก็ต้องมีนะครับอย่างน้อยก็ต้องมีบ้างนะครับ เกิดจากการปั๊มนะครับเห็นไหมฮะ เส้นเสี้ยน นะครับตามร่องยันมีหมดนะครับมีหมดเดี๋ยวส่องให้ชมนะครับ เห็นไหมฮะนี่ครับ ตามร่องยันคมๆเลยนะครับเฉียงๆนะครับ นี่นะครับตามร่องยัน ยันคมชัดนะครับยันคมชัดปั๊มคมชัดนะครับ เห็นไหมครับธรรมชาติ นะครับนะ ต่อไปดูหยดน้ำได้ครับหยดน้ำก็สามารถดูได้ต้องคมชัดเป็นแฉกนะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกที่ขยื่นนะครับเป็นบล็อกที่ขยื่นก็อาจจะไม่ชัดก็มีนะครับอาจจะขยื่นไปขยื่นไปไม่ชัดก็มีนะครับก็เกิดขึ้นได้นะครับ ต่อไปดูพื้นผิวนะครับ พื้นผิวจะเรียบตึงนะครับ พื้นผิวจะเรียบตึงสบายตานะครับดูแล้วสบายตาไม่บวมนะเดี๋ยวรอบหน้าคลิปหน้าผมจะเอาพาเก๊มาให้ชมนะครับ ยันหลังก็ดูประมาณนี้นะครับ ต่อไปดูขอบข้างครับ ขอบข้าง ขอบตัดของบล็อก25ศตวรรษจะมีหลายตัวตัดนะครับเพราะว่าพาสร้างเยอะนะครับ พาสร้างเยอะก็จะมีหลายตัวตัดนะครับแต่หลักๆต้องตัดประมาณนี้นะครับ หลักๆต้องตัดประมาณนี้ลักษณะการตัดต้องประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะเทียบให้ชมนะ เรามาหลายๆเหรียญเลย นี่นะครับลักษณะการตัดต้องประมาณนี้นะครับนะ ตัดครึ่งนะครับไม่ได้ตัดขาดทีเดียวนะครับ ตัดครึ่งนะครับตัดครึ่งเห็นไหมฮะ จะลุยๆยุ่ยๆหน่อยนะครับตัดครึ่งนะอย่างนี้ดูง่ายเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะ ตัดครึ่ง ตัดครึ่งนะครับ พลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งลักษณะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันตัดครึ่ง ตัดครึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับตัดครึ่งนะครับ ตัดครึ่ง นี่นะครับ ขอบตัดนะครับขอบตัดเป็นอย่างนี้นะครับ สามารถดูพระแท้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์พระศกจุดนะครับ เป็นพิมพ์พระศกจุด1ใน18พิมพ์นะครับของพระ25พุทธศตวรรษนะครับของพระชุด25พุทธศตวรรษนะครับ1ใน18พิมพ์นะครับ โอเค ก็มีเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมาแนะนำอีก1พิมพ์นะครับใน18พิมพ์นะครับก็คือพิมพ์สังคติจุดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับก็อาจจะ เขินๆติดขัดบ้างนิดหน่อยก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับก็จะพัฒนาและปรับปรุงนะครับแล้วก็ถ้าใครมีสนใจ จะปล่อยให้เช่านะครับพระชุด25ศตวรรษนะครับพระบูชา รวมถึงพระบูชาทุกอย่างที่อยู่ในพิธี25ศตวรรษพระชุด25ศตวรรษนะครับผมก็ยินดีรับเช่านะครับส่งมาในไลน์นี้ได้เลยนะครับหรือว่าอันนี้เป็น Facebook ผมนะครับก็สามารถเข้าไปกดติดตามหรือว่าสอบถามปรึกษา ให้คำแนะนำได้นะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ